สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่อย่าง fred กันแบบสั้นๆนะครับ ไปดูกันในเกม แต่ก่อนจะไปดูเจ้าตัว fred นะครับ จะมี ดี พี เอส อยู่ที่อ่าห้าร้อยไปถึง สามหมื่น damage อยู่ที่ หนึ่งพัน ไปถึง สองหมื่น แล้วก็ระยะอยู่ที่ สามสิบ ไปถึง หกสิบ เอส พี เอ อยู่ที่ สอง ไปถึง ศูนย์จุดหกเจ็ด วินะครับ passive ก็คือ Chainsaw โอเคครับงั้นเราเข้ามาสู่ในตัวเกมแล้วเนาะนี่นะฮะ นี่คือ fred แบบมี buff time สองอาจจะแรงกว่านิดนึงนะครับ แต่ buff นี้ buff ที่ใครๆก็หาได้อยู่แล้วเนาะฮะเพราะว่ามันหาง่ายเนาะโอเค อัพขั้นแรกเนาะตึบ ขั้นสองต่อนะครับ ตึบ ขั้นสามเนาะ ตึบ ขั้นสุดท้ายหรือเปล่าน่าจะสุดท้ายอะตึบ โอเคครับตอนนี้ก็อัพตันแล้วเนาะครับสำหรับพี่ fred เนาะเดี๋ยวผมจะขายแล้วสปอตไลท์นะคะพี่ fred นี่เป็นตัวที่ตีแบบ piercing แล้วก็ เอ โอ อี นะฮะ piercing เอ โอ อี แล้วน่าจะ splash ด้วยเนาะนี่แหละครับ งั้นผมก็ขอจบการรีวิวพี่ fred เอ้ยก่อนจบเรามาแถมก็ก็เดินกันนิดหน่อยดีกว่านะครับ ก็คือพี่ fred เราจะสามารถโซโล่ด่านปริซึมได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับ โอเคโอเคครับ ตอนนี้Necromancer ก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะผมก็บอกว่าพี่เฟซเขามี bug อยู่ถ้าเรากดอัพรัวๆมันจะ bug แบบเป็นร่างซ้อนสองร่างแบบนี้นะ อันนี้ก็คือผมเอาพี่เฟซแบบ อัพตันทุกขั้นมาเลยนะอัพไอยอัพอัพตันทุกขั้นแล้วก็วางแบบจน max แล้วก็มี buff มีมีตัว buff มี slow มีทุกอย่างนะครับมาดูกันดีกว่าว่าจะฆ่า Necromancer ไหวไหมครับไปดูกัน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ